ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ รองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การก้าวหน้าหรือว่าการต่อยอด แล้วก็แต่ละยุคก็ไม่เหมือนกัน ต้องใช้เครื่องมือช่วยนะครับ คือถ้าเราสามารถผลิตเครื่องมือช่วย เราก็จะได้ ต่อยอดเพิ่มมูลค่าของ สิ่งที่ไม่มีมูลค่าก็เป็นมีมูลค่าขึ้นนะครับ จะยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะครับ อันนี้เป็น ถังก๊าซ ถังก๊าซ เอ็น จี วี นะครับเนี่ยถังก๊าซ เอ็น จี วี เนี่ย เขามาใส่ในรถยนต์เนี่ย สามารถ เป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนให้รถยนต์วิ่งได้นะครับเนี่ยคือก๊าซ เอ็น จี วี ครับ คือก๊าซ เอ็น จี วี นี่ปกติเขาจะเบา แล้วก็ เอ่อเบามากอะเวลาพอเพราะไม่มีอะไรกักเก็บไม่ถ้าไม่มีถังกักเก็บนะครับเขาจะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าที่สูง ลอยขึ้นไปหลายกิโลเลยลอยหายไปในท้องฟ้าเลย น้ำหนักเขาเบามาก อาวุโสแปลกใจไหมครับของที่เบาที่สุดอะ เออ แต่เราสามารถใช้เครื่องมือ ใช้เครื่องมือ เอาเขาที่เบาที่สุดเอามา เอามาขายเป็นกิโลได้อะเออเก็บเบาแต่ทำไมทำไมมา มันทำให้หนักได้อะ ของเบาเราทำให้หนักได้ เพราะเราเอาเอาเขามาอัดแน่นแน่นเข้าของเบาเนี่ยมันก็หนักได้นะครับขายเป็นกิโลได้กิโลตอนนี้ตั้งสิบห้าสิบหกบาทแต่ว่าเออเนี่ยของเบาๆปกติสมัยก่อน เอ่อการขุดเจาะน้ำมันเนี่ย ก็จะปล่อยทิ้งขึ้นฟ้าไป ก๊าซเนี่ยก๊าซธรรมชาติเนี่ย เขาอยู่ใต้ดินนะครับแล้วพอเวลาเจาะไปถ้าเขามีรูเขาจะลอยขึ้นสู่บรรยากาศข้างบนสูงๆเลยเบามาก เอ่อครับ ยังมีอยู่ยุคนึงเขาก็จะใช้ก๊าซ เอ แอล พี จี อ่ะซึ่งซึ่งมันมีแรงดันต่ำฝ่า เอ็น จี วี นะครับเอามาใส่ในลูกโป่งทำให้ลูกโป่งไอ้ลูกโป่งที่มันลอยได้นะเขาใส่ก๊าซไว้ข้างใน แล้วก็มีข่าว <laughs> เอาไปงานประกวดนางงามอ่ะไม่รู้ใครสูบบุหรี่หรือยังไงไอ้ ไอ้ ลูกโป่งมันแตกไฟเลยไหม้หมดเลยนะคือคือ ประโยชน์ของมันก็สวยงามเอาใส่ลูกโป่งเนี่ย คือบางคนเขาก็ ขี้เกียจไปเอาไอ้ของอย่างอื่นเอาแก๊สใส่เลยแก๊สเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่เบาไงครับ เนี่ยคือการต่อยอดการเพิ่มมูลค่า เพิ่มมูลค่าของสิ่งที่ไม่มีค่าก็เพิ่มให้มีค่า แล้วก็มีประโยชน์ ตอนนี้ก็มาพูดถึงเรื่องทางธรรมเรานะครับเออเราจะต่อยอด ก้าวหน้า เตียนตือเมตตาว่าก้าวหน้าหรือยังก้าวหน้าหรือยังบำเพ็ญต้องก้าวหน้าอย่ายืนอยู่กับที่เออก้าวหน้ามันมีวิธียังไงเออมีวิธีที่ทำให้ก้าวหน้ายังไง เออ พอดีตรงยุคเนี้ยมันเป็นยุค ตรงพอดีพอดีเลยเราจะเพิ่ม เพราะการดำเนินธรรมเนี่ยมันต้องมีบุญ เรามาเพิ่มบุญตอนเนี้ยบุญน่ะคือ เอ่อที่เมื่อคลิปเมื่อวานก็พูดถึงเรื่องบุญละ วันนี้เรามาเพิ่มบุญ ให้มันมีอานิสงส์ คือถ้าเป็นบุญแบบโบราณเนี่ยมันจะเป็นบุญจาคะ ทำลายความตระหนี่ของตัวเองคือเขาทำออกไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นนะมันทำลายความตระหนี่ถี่เหนียวของตัวเองเท่านั้นเองไม่ได้เพิ่มมูลค่า แต่ตอนเนี้ยเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้ เออเพิ่มมีพระโอวาทบอกว่าตอนนี้ทำหนึ่งได้หมื่นเลย เออการทำหนึ่งได้หมื่นทำไงอ่ะเออมันต้องมีวิธีการมันต้องมีพิธีกรรมนะครับคือมาเพิ่มมูลค่านะครับ เอ่อที่คลิปก่อนก็พูดถึงว่าเอ๊ะ เหตุร้ายภัยพิบัติหรือว่าคนเนี่ย ถูกเจ้าหนี้นายเวรมาทวงหนี้ทำให้เจ็บป่วยมากขึ้นจากไอ้เจ็บป่วยนะมันต้องเจ็บป่วยอยู่แล้วแต่บางทีมันเป็นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เจ้าหนี้นายเวรเนี่ยมาเพิ่มให้อีกห้าสิบเลยป่วยหนักเลยเอ่อ เหมือนแม่ผู้น้อยอ่ะกินข้าวไม่ได้สิบห้าวันน่ะเออ ธรรมดา ธรรมดาถ้าไม่ถ้าไม่มีไอ้เจ้าหนี้มาทวงเนี่ย ก็อาจจะกินไม่ได้แค่สามวันเจ็ดวันก็ก็จะกินได้แต่นี่เอาถึงสิบห้าวันน่ะ หมอดูมาบอกว่าต้องตายแน่ๆหมดบุญน่ะผู้น้อยก็ต้องไปทำบุญ เนี่ยเรามีเครื่องมือไง เครื่องมือคืออะไร เครื่องมือคือเอ่อทางสถานธรรมเนี่ยเขามี เขามีเครื่องมือคือใบคำขอเนี่ยใบคำขอนี่เป็นเครื่องมือของสถานธรรมนะครับเขาจะสื่อถึงสามโลกได้เลยใบคำขอเนี่ย เออ ที่อื่นไม่มีนะครับที่อื่นเอ่อเครื่องมือที่อื่นอย่างมากก็เป็น Facebook เป็น ไลน์ เป็นโทรศัพท์เป็นคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยนะมันทางโลก แต่ทางธรรมนี่เราสื่อถึงสามโลกของทางโลกเขาสื่อได้แค่ในโลกนี้เท่านั้นเอง เอ่อ ตรงเนี้ยมันก็จากประสบการณ์นะครับการเพิ่มเพิ่มมูลค่า ของของบุญที่เราทำอ่ะ อย่างที่มาเลเซียเนี่ยเจ็ดแสน เจ็ดแสนเงินมาเลเซียตรงนั้นเขาไม่เขาใช้เป็นเงินเขารวยเขาไม่ได้เพิ่มมูลค่า ของเราเนี่ยเพิ่มมูลค่าเลย คือของเราไม่ต้องทำมากแต่เราได้อานิสงส์มาก คือเราทำบุญเนี่ย บวก อภัยทาน เพราะว่าซือจุนน่ะให้ขวัญวิญญาณตรงเนี้ย เราจะสืบสานฝันวิญญาณน่ะสืบทอดฝันวิญญาณของซือจุนน่ะ พระองค์น่ะ เอาไว้ให้เราทำประโยชน์ในการเพิ่ม อานิสงส์นะครับ พอเราทำตอนเนี้ยเราทำบุญเนี่ย เราทำบุญ ตอนนี้โชคดี ทุกจังหวัดทุกแห่งกำลังกำลังมีการเริ่มสร้างสถานธรรมนะครับการสร้างสถานธรรมเนี่ยก็ต้องใช้ ใช้ทุนที่พระอาจารย์บอกว่าใครสร้างสถานธรรมพระอาจารย์จะช่วย ตรงเนี้ยมันเป็นปริศนาที่ว่าเราจะต้องช่วยผ่านพระอาจารย์ไปแล้วก็ไปสร้างสถานธรรม อ่าแล้วสามารถเอา กิเลสกรรมวิบากนี่ออกจากตัวเราได้ด้วย จากพ่อแม่ พี่น้องเราได้ด้วย สมัยก่อนน่ะ ไม่มีวิธีนี้เราก็เลยต้องใช้ว่าเออต้องบำเพ็ญทำให้สำเร็จแต่มันก็ยากสำเร็จได้น้อยคนน่ะทั้งที่เขาบอกว่า เกือบเกือบจะเหมือนเขาวัว คือบำเพ็ญธรรมเหมือนขนวัวแต่ผู้สำเร็จธรรม เหมือนเขาวัวตอนนี้ก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนคำพูดใหม่เพราะตอนเนี้ย คนก็เอาเคมีไปป้ายเขาวัวตอนตัวเล็กๆอ่ะเขางัวก็กุดหมดเลย ลองดูในความงัวครับไม่มีเขาบอกมันเกะกะมันออกมากินหญ้าลำบากเขาก็เลยป้ายเคมีเขามันเลยไม่งอกนะครับตอนนี้งัวไม่มีเขาแล้วเยอะแยะหมด เอ่อทีหลังอาวุโสจะเปรียบเหมือนเขาวัวก็เปลี่ยนเป็นเขาควายนะครับ <laughs> ควายมันยังพอมีเขาแต่วัวมันไม่มีเขาแล้ววะเนี่ยมันก็เป็นปริศนาน่ะครับ อ่าเอากลับเข้ามาเรื่องเพิ่มมูลค่าอานิสงส์ของบุญนะครับตอนนี้มีสถานธรรมกำลังที่จะก่อสร้างเยอะ แต่นี้ถ้าใครร่วม ได้เข้าใจพระโอวาทพระอาจารย์เข้าไปร่วมสร้างสถานธรรมไม่ว่าสายไหนใช้ได้หมดนะครับ คือเราก็เอาชื่อ นามสกุล มาถวายผ่านใบคำขอก่อนนะครับมาถวายผ่านใบคำขอว่าจะทำตั้งปณิธานเนี่ยมหาอภัยทานเนี่ยจะทำบุญผ่านพระอาจารย์พันหยวนเนี่ย เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะ แล้วก็ไปชวนญาติมาอีกห้าคนก็เท่ากับวันหนึ่งคนละบาทเท่านั้นเอง ตรงเนี้ยแล้วก็เอาเงินไปสร้างสถานธรรม แล้ว ก็สถานธรรมก็จะเผาผ่านใบคำขอให้ ก็จะเพิ่ม เพิ่มมูลค่าเป็นหมื่นอานิสงส์ได้เป็นหมื่นเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งคนให้หมื่นจิตญาณได้รับการอภัยทานตรงเนี้ยอานิสงส์มันสูง พออานิสงส์สูงใช่ไหมมันก็ลดฐานะลด ภัยพิบัติด้วย ลด เจ้าหนี้นายเวรพญามารอสูรเนี่ย เขาจะยอมขวัญวิญญาณของซือจุนอย่างเดียวนะครับทุก ทุกทุกที่ต้องยอมครับเพราะว่า มหาปณิธานของซือจุนนี่ยิ่งใหญ่นะครับโปรดสามโลกอ่ะ คือถ้าใครทำตรงนี้ก็จะได้รับการค้ำประกันด้วยจากพระอาจารย์กับพระโพธิสัตว์กวนอิม ค้ำประกันตลอดกาลนะครับหมายถึงว่าจนหนี้เวรน่ะ หนี้เวรหกหมื่นปีน่ะหมดอายุเป็นอโหสิกรรมเลย เออ ตรงนี้ผู้น้อยเอามาจากตรงที่ว่ารับธรรมะแล้วได้รับประกันสามปีเพราะอะไรเพราะว่าพระอาจารย์ก็ให้โอกาสสามปีเนี่ยให้ทำบุญเพิ่มไง วันละหยวนน่ะสามปี แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ตีฟาร์มกันหรือไม่เชื่อ เอ่อคือเชื่อไว้มันก็ไม่เสียหายนะครับถ้าพูดจริงๆอ่ะเพราะปกติเราก็ทำบุญกันอยู่แล้วไง เราไม่ได้ชวนให้อาวุโสทำบุญเพิ่มนะครับเพียงแต่เปลี่ยนบุญ จากบุญวาสนาเนี่ยเป็นบุญใช้หนี้แค่พันหยวนแล้วต่อไปอาวุโสทำอีก ก็จะเป็นบุญวาสนาของอาวุโสอีกไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้ถ้าใครสนใจก็ ถ้าทำเองได้ก็ทำทำเองไม่ได้ก็ส่งชื่อนามสกุล ให้ผู้น้อยนะครับแล้วก็ตั้งปณิธานข้อนี้ว่าจะทำบุญพันหยวนน่ะ แต่ไม่ต้องทำไม่ต้องส่งเงินมานะครับคือพันหยวนเนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นปณิธานตั้งไว้แล้วเราก็จะเพิ่มน้ำหนักด้วยการว่าเมื่อไหร่อาวุโสเข้าไปทำบุญสร้างสถานธรรมเมื่อไหร่นะ พระอาจารย์ก็จะหักโดยอัตโนมัติเดี๋ยวนี้มันถึงยุคอัตโนมัติแล้วอะก็จะหักหักบุญวาสนาของอาวุโสเนี่ย ไปเป็นบุญใช้หนี้จนครบพันหยวนแล้วมันก็จบครับ แล้วถ้ายังทำอีกมันก็จะขึ้นถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายมันก็ขึ้นไป เพราะอาวุโสคิดว่าอาวุโสจะกลับคืนเบื้องบนบุญวาสนาก็ไม่จำเป็นแล้วใช่ไหมครับเออไม่จำเป็นแล้วเราทำใช้หนี้อย่างเดียวเออตรงนี้เขาเรียกบุญใช้หนี้ ถ้าทำโครงการนี้ โลกก็จะสันติภาพได้เลยนะครับเพราะว่าการสืบทอดฝันวิญญาณเนี่ยสำคัญ ตอนเนี้ย เอ่อ มันนานเนาะฝันวิญญาณเนี่ยให้มานานแล้ว เราก็เลย เราก็เลยลืมเราก็เลยเอาแต่ใกล้ๆมาทำกัน นี่ยังโชคดีนะครับนี่เตียงตือให้หนังสือผนึกกำลังล่องธรรมนาวาเนี่ยมันมีหนังสือข้อความอยู่ในนั้นน่ะ ผู้น้อยก็เลยเอามาเผยแพร่เพื่อเป็นการสืบทอดฝันวิญญาณมหาอภัยทานอันนี้มันเป็นประโยชน์มาก เนี่ยเป็นการต่อยอดเพิ่มบุญใช้หนี้ให้เจ้าหนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวบุญวาสนาหมดหรอกเพราะว่าเรายังอยู่อีกนานเพราะถ้าเราอายุยืนเจ้าหนี้ไม่มาทวงหนี้อายุเราก็จะยืนขึ้น เราอยากให้พ่อแม่อายุยืนเราก็ทำโครงการนี้แหละ บางครั้งพูดแล้วบางทีถ้าอาวุโสไม่เข้าใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับทำยังไงเพราะน้อยได้อาศัยประสบการณ์นะครับไม่ได้คิดขึ้นมาเองเบื้องบนเมตตาจริงๆนะครับเพราะตอนนี้ทำได้เลยเพราะว่า มันเป็นปณิธานส่วนตัวเนี่ยมาเตียนซือบอกปณิธานสองส่วนตัวสองข้อ อาวุโสบอกว่าถ้าทำตรงนี้แล้วสามารถเอา กิเลสกรรมวิบากออกได้บำเพ็ญธรรมสะดวกครับเพราะว่าอุปสรรคอะบำเพ็ญธรรมอุปสรรคมันก็ไอ้นี่แหละไอ้ตัว กิเลสกรรมวิบากเนี่ยมันคอยตัดรอนถ้าไม่มีตรงนี้นะบำเพ็ญธรรมได้ทุกคนเลยบำเพ็ญโดยอัตโนมัติด้วย เอออัตโนมัติอะเหมือนว่าที่หลายๆคลิปก่อนจะพูดถึงเครื่องอัตโนมัติอะมันไม่ต้องไปทำแบบ เอ่อ ใช้เวลานานนะครับใช้เวลาใช้เครื่องอัตโนมัติเหมือนนี่ ของเบาที่สุดเราเอามาทำให้มันหนักแล้วขายได้เหมือนไอ้การ์ด เอ็น จี วี เนี่ยมันทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่มันต้องใช้เครื่องมือเท่านั้นเองครับ วันนี้ก็ร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้หากพูดไม่ชัดเจน ขาดตกบกพร่องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโส ก็ขอให้อาวุโสให้อภัยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ